ชื่อแล้วก็ได้พลอยไปเยอะ
ครับ
น้ำหนักด้วย
ครับ และราคาก็ต่างกันพอสมควร
ค่ะ จริง
เพราะฉะนั้นเลือกเลยว่าชอบแบบไหนนะครับหรือจะรับทั้งสองเส้นเพราะว่ามันต่างวันละโอกาสกันได้
ค่ะ ค่ะ จริงรับสองเส้นเลยไหมล่ะ คุณแม่เขาคนละลุคอ่ะคือเหมือนกับว่าเปรียบเทียบผู้หญิงสองคนอ่ะ
อา
ก็คนละแบบ
สวยคนละแบบจริงๆ
จริงนะคะคุณแม่แต่ว่าอันนี้ก็จะได้ในส่วนของ Blue Zircon นะคะจากรัตนคีรีจะเป็นเพชรไพลินที่เป็น Shop Star 7,900 นะคะราคาแค่วันนี้เหลือหลัก10เส้นแล้วก็อันเนี้ยของหมดแล้วนะคะไปรอบนึงขอเพิ่มขึ้นมา3เส้นเท่านั้นนะคะอันนี้เราก็เป็น Limited Edition เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะราคา 14,900 แต่ถามว่าถ้าคุณแม่ไม่อยากจ่ายเงินก้อนนะผ่อนได้อีกนะคะตกผ่อนต่อเดือน 2,483 บาท
ถ้ามีกรุงศรีนี่สบายเลย
มีกรุงศรีก็ผ่อน10เดือนไปเลยนะคะคุณแม่แต่ว่าถ้าเป็นบัตรเครดิตอื่นๆก็ผ่อนกันนะคะ
ใช่ครับ
0% ยาวนาน6เดือนนะคะแล้วก็บริการจัดส่งฟรีด้วย
ตอนนี้ถ้าเป็นผมผมอยากให้ตัดสินใจ
ค่ะ
SSV ก่อน
อ๋อ
เพราะว่าหายากเพทาย
ค่ะ
แล้วก็ลองดูสักวันรอบเย็นอะค่อยมาจับทับทิมอีกสักเส้นหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ อะ อ๋อ
นะครับเนี่ยเพราะว่าสวยต่างกันเหลือเกิน
ค่ะ
แต่ SSV เนี่ยมันราคานานๆจะทำราคาดีๆกันสักทีหนึ่งแล้วก็พลอยหายากๆนะครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะแต่เป็นป้ายนะ
ก็อยากจะเชียร์ก่อน
ป้ายเป็นคนหลายใจ ไปเลือกไปเลย2
อืม จัดไปเลย
นะคะคุณแม่เพราะว่าอันนี้อีกหนึ่งลุคก็จะไปใส่เวลาเป็นงานอลังการก็จะไปใส่เรื่องของความเชื่อ
ครับ
นะคะความให้ความรู้สึกเย็นสบายนะคะคุณแม่ความขลังศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ได้พลอยที่เยอะมากๆเนี่ยถึงแบบว่าโอ้โห 115.43 กะรัตเนี่ยอันนี้คุ้มส่วนอันนี้ก็คืออย่างที่พี่ขวัญบอกเขาจัดออกมาเป็นโปรราคาพิเศษแค่วันนี้
ใช่
นะคะดังนั้นก็ต้องรีบจองเหมือนกันเพราะเหลือเพียงแค่10เส้นเท่านั้นนะคะคุณแม่แล้วก็นานๆมาทีกับความเป็นเพชรไพลิน
ครับผม
ก็ไม่ค่อยเจอนะคะกับความเป็นเพชรไทยนะคะโทนสีฟ้าใสนะคะเนื้อเปิดกันแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญนะงานทุกชิ้นพี่ขวัญเนี่ยมีใบ certificate นะ
แล้วก็กล่องด้วย
เราไม่ได้หลอกลวงคุณผู้ชมนี่
มีกล่อง
มีกล่องด้วย
หรูๆสำหรับ2เส้นนี้กล่องเบ้อเร่อเลยหรูหราเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยข้างในเนี่ยเปิดออกมามี
นี่ ค่ะ ค่ะ
แบรนด์เบลอและมีที่วางให้สวยงามแหละครับ
ค่ะ จริงนะคะคุณผู้ชมมีกล่องกำมะหยี่แพ็กเกจไปอย่างดีใบ certificate แนบให้นะคะพี่ขวัญคะเรียกได้ว่านะคะสำหรับชั่วโมงนี้กับการเปิดตัว New Collection นะคะมีอะไรอยากจะฝากบอกกับคุณผู้ชมไหมคะสำหรับงานพรีเมียมวันนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็สุดาคัลเลอร์เจมก็ขอฝากงานวันนี้ที่ผมชอบในทุกๆชิ้นเพราะเป็นพลอยหายากทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงและดีไซน์หรูหราอลังการเหมือนเดิมครับไม่เคยเปลี่ยนแต่ราคาเบาลงไปเยอะเลยครับ
ใช่นะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าใครที่ติดตามกับแบรนด์นี้มาจะรู้ว่าเขามักจะหาคัดสรรพลอยหายาก
ใช่จ้ะ
เม็ดใหญ่นะคะโดดเด่นในเรื่องของการออกแบบแกลเลอรี่แล้วก็ที่สำคัญนะคะสินค้าขายดีเดี๋ยวฝากคุณผู้ชมตัดสินใจกันไว้หลังโชว์เนี่ยจบรายการไม่ได้หมายความว่าหยุดโทรนะคะ
โทรได้ทั้งวัน
โทรได้เรื่อยๆเพิ่มมา3เส้นเท่านั้น Limited Edition อันนี้ก็เหลือเพียง10เส้นนะคะคุณแม่ราคาพิเศษราคาดีในรอบวันนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะขอบคุณทุกๆการสนับสนุนขอบคุณทุกๆการช้อปปิ้งกันมากๆนะคะขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ขวัญด้วย
ครับผม
นะคะสำหรับเวลามานำสิ่งดีๆพรีเมียมมากันมาวันนี้
ใช่ครับดูแลสุขภาพกันด้วย
นะคะ ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมรักษาสุขภาพแล้วก็อย่าลืมช้อปปิ้งไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ใครที่สนใจนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับ Shop Star ค่ะ